สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะคะ มาแล้วนะคะ
พี่ดีม
พัสดุนะคะ จากพี่ดีมค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ดีมจ๋า เรามาลุ้นกันว่าพี่ดีมส่งอะไรเนาะ หอม หิว ไปเอา
นู่น คุณตาอยู่นู่นนะคะ ให้กำลังใจ คุณตาให้กำลังใจ ลุ้นๆ คุณตา
คุณยายกำลังสอนวิชาหมอ
ทางพี้กำลังฉีดยาให้กัน
คุณยายกำลังสอนวิชาหมอ
ถึงแล้ว มีแมสนำ โอ้ย มีโลชั่นทาผิวด้วย
ไอเจเหรอ
ไอเจค่ะ อุ้ย ขอบคุณค่ะ หอม
ขอบคุณพี่ดีมนะคะ เสื้อให้ไผอ่ะ นั่นนี่ใส่ได้บ่
อุ้ย
ดูทรงแล้วไม่มีของแนนนี่แน่ๆ เลย
มีนี่ด้วย ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอให้พี่ดีมร่ำๆ รวยๆ นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ขอให้พี่ดีมถูกหวยทุกงวดเลยนะคะ พุ้นน่ะ มีน้ำพริกซีเล็ก
เอาไปเจเลน
บ่ต้องถึงมือเจหรอก อ๋อ มีแมส มีแมสสีสดใสเลย ขอบคุณค่ะ